เวลาผ่านไปเร็วมากๆเลยค่ะ วันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม น้องอมีเลียได้ออกมาลืมตาดูโลกที่สวยงาม มาจนถึงวันนี้ น้องอมีเลียโตขึ้นตามวัยมากๆเลยค่ะ พัฒนาการของน้องก็พัฒนาขึ้นไปตามกาลเวลา ผ่านไปหนึ่งปีแล้วค่ะ วันแรกที่ตื่นเต้นยังไง มาจนถึงวันนี้ก็ยังตื่นเต้นทุกๆครั้งค่ะ ที่ได้เห็นพัฒนาการของน้องอมีเลียในทุกๆวัน เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปตามติดชีวิตกับครอบครัวของเรากันอีกหนึ่งวันกันเลยค่ะ
อะไรคะ อะไรคะ สวัสดีค่ะ เออ เอาพี่ช้างเอาพี่ช้างเหรอคะเย่ เอาค่ะ ดื่มน้ำหน่อยค่ะ อุ้ย เสียงใครคะ เสียงป้าป๊า เสียงป้าป๊าหรือเปล่าลูกป้าป๊าอยู่ข้างบนเหรอคะป้าป๊าอยู่ไหนคะ ป้าป๊าอยู่ข้างบนเหรอคะใครชื่อน้องอเมเลียยกมือขึ้นค่ะอยู่ไหนยกมือขึ้นค่ะอยู่นี่ค่ะ เออ อุ้ย เดี๋ยวเอาเค้กกันเสร็จแล้วไปร้านซีฟู้ดกันต่อค่ะเพราะว่าตอนแรกนะคะว่าจะสั่งซูชิมาทานค่ะ <laughs> ลูกชายเมื่อเช้าตื่นขึ้นมาแม่ครับอยากทานซีฟู้ดป๊าป๊าเขาก็เลยว่าโอเคงั้นเดี๋ยวไปซื้อซีฟู้ดแล้วก็มาทำกันค่ะอ่าคุณลีมาแล้ว มาแล้วค่ะโอเคเดี๋ยวไปร้านซีฟู้ดกันค่ะ เท้าใครหอมจังเลยคะ แม่แม่หอมเท้าหน่อยนะคะอืม เท้าใครหอมจังเลยคะ ไหนไหนไหนหอมไหม
พอกลับเข้ามาถึงบ้านนะคะแม่นุชก็รีบจัดโต๊ะเลยค่ะเพราะว่าตอนแรกกะเวลากันไว้ว่าจะทำอาหารทานกันให้เร็วขึ้นค่ะวันนี้แต่พอดีเวลาไม่ได้ค่ะเรากลับเข้ามากันค่อนข้างที่จะเลทเลยค่ะเดี๋ยวจัดโต๊ะกันเสร็จแล้วไปทำกับข้าวกันต่อกับแม่นุชเลยค่ะ
หอมจัง เป็นกระเทียมนะคะซอสค่ะซอสมะเขือเทศนะคะเตรียมไว้แล้วค่ะนี่ก็จะเป็นเพอร์ซี่ค่ะ พริกไทยเกลือ oil ค่ะ ตอนแรกนะคะว่าจะทานเป็นแบบซีฟู้ดกันหมดเลยค่ะ <laughs> ก็เลยแม่นุชอยากทาน นุชอยากทานเป็นซูชิค่ะ นุชก็เลยให้คุณเลียค่ะ ซื้อซูชิมาด้วย จ้า เดี๋ยวมาลงมือทำกันเลยค่ะ นี่ อะไรล่ะคะ หืม มาค่ะ เริ่มทำกันเลยค่ะ นุชแกะกระเทียมออกแล้วค่ะ แต่ว่านุชจะใส่แค่เป็นเนี่ยค่ะ เขาเรียกว่าอะไร หนึ่งลูกหรือเปล่า <laughs> หนึ่งหัว แล้วแต่คนชอบเลย ถ้าใครชอบทานกระเทียมก็ใส่เยอะหน่อยได้ค่ะ กระเทียมเสร็จแล้วนะคะ ใส่ออยล์ลงไปเลยค่ะ ก็จะใส่เยอะหน่อยอะค่ะ โอเคค่ะ กระเทียมนะคะ โอ้ย กระเทียมก็เอาตามที่ชอบเลยนะคะ ว่าใครชอบเหลืองหรือว่ากรอบๆนะคะ แต่แม่นุชชอบทานแบบกรอบๆเลยค่ะ <laughs> เมื่อกี้นุชได้เอาเป็น หอยสกาลับเนี่ยค่ะ แล้วก็กุ้งไปต้มก่อนนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นตามร้านอาหารนะคะ ถ้าเป็นกุ้งอ่ะ เขาจะไม่แกะออก เพราะว่ามันจะดูแบบเวลาใส่จานอาหารจะดูไม่สวยไง อ่า เสร็จแล้วก็เดี๋ยวใส่เป็น ซอสมะเขือเทศนะคะ ลงไปเลย อึ๊บ เสร็จแล้วก็ใส่ปลาหมึกลงไปค่ะ เดี๋ยวทิ้งไว้สักครู่ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวมาใส่ล็อบสเตอร์ทีหลังค่ะ ระหว่างรออาหารสุกนะคะ เดี๋ยวมาดูเค้กน้องอเมเลียกันค่ะ เค้กน้องอเมเลีย โอ้โห ผูกโบสีฟ้าด้วย เขียนว่าบอนไฟอเมเลีย อุ้ยเหมือนจะเลอะนิดนึง สงสัยตอนถือออกมาค่ะ เนี่ยค่ะ น่าจะเป็นตัวอะไรนะ อุ้ยมีไข่ด้วย <laughs> เป็น เป็นแกะหรือเปล่า หรือว่าเป็นอะไร แม่นุชดูไม่ออก อ่าค่ะ เปิดดูค่ะ อืม หอมหอมหอม อืม ไปเหมือนเดิม ว้าว ลูกสาวขึ้นมาแล้วค่ะ <laughs> น้องอเมเลียจะทานได้ไหมคะ สกาลับ อ่า ล็อบสเตอร์ลงมาแล้วค่ะ ใครชอบมากก็ใส่เยอะได้นะคะ แต่อันนี้แม่นุชใส่เอาแบบนิดนึงค่ะ แม่ แม่ ชอบไหมคะ ของหนูนะคะเนี่ย หนูชอบไหมคะ ชอบไหมเอ่ย รอสปาเกตตี้ลูกสาวอยู่ค่ะ ต้องต้มให้แบบเส้นนุ่มๆเลย คุณลี
สวัสดีครับ
น้องอเมเลียอยู่กับพี่ชายเค้กลูกสาวเป็นแกะนะคะ ตอนแรกพี่นุชเปิดดู เอ๊ะ เป็นตัวอะไร เป็นตัวแกะค่ะ น่ารักเชียว นี่มีหมวกให้เขาด้วยค่ะ ก็เป็น <laughs> หนึ่งขวบเต็มแล้วค่ะ
ง่วงนอน
ง่วงนอน ง่วงนอนแล้ว
อืม
เพิ่งดื่มนมไปเมื่อกี้ค่ะ ก็เลยง่วงนิดนึง
ยังไม่เริ่มเลยค่ะเมียจ๋า
ยังไม่เริ่มเลยจะง่วงแล้ว
หึ
เมียจ๋า
ทำไมหนูนิ่งอย่างเงี้ยคะเมียหึ
สงสัยง่วงนอนแล้วแน่เลย นิ่งเลยอะค่ะ
โอเคค่ะค่ะ นี
ใค่รทานสปาเกตตี้เอ่ย
สปาเกตตี้น้องอเมเลียค่ะ
ทานใหญ่เลย อร่อยใหญ่เลย
อ่ะ
อืม ลูกสาวทานใหญ่เลยค่ะ ค่ะ อร่อยไหมคะ เหมือนจะง่วงนอนเลยค่ะ วันนี้ไม่หัวเราะไม่ยิ้มเลยหืม หืม อร่อยไหมลูก
อ่าครับ
เจ๊บ้องเบบี้
Très bon.
เจ๊บ้องเบบี้
C'est bon, hein?
อืม อืม
หืม
อืม เอ๊ะเอ๊ เย้ เดี๋ยวต้อง happy birthday น้องก่อนนะคะ เพราะว่าจะง่วงนอนแล้ว เย้ Bonne fête
ไป เจอ
Amelia,
Bonne fête
bonne fête,
อามิเลี
Amelia,
ย Bonne fête Bonne fête Bonne fête
bonne fête, bonne fête,
อามิเลีย
Amelia.
เย้ เป่าค่ะ ฟู ฟูอะไรเป่าค่ะ เป่า ฟู
ให้ป๊าป๊าเป่าให้ อ่ะเอาป๊าป๊า
เย้
เอ้ อร่อยไหมคะ
อร่อยไหมคะ
Five.
วันไฟอ้วอ่ะอ่ะ อืม
Regarde.
โอเค
She can play.
อืม อุ้ย อุ้ย ว้าย อืม
Yeah. <laughs>
เอ๊ะยังไงนะ วันเกิดอ้อนป่าป๊าเนี่ยค่ะ ฮะ ยังไงคะ จับไว้แน่นอีกแล้ว เดี๋ยวไปเข้านอนกันค่ะ ได้เวลานอนแล้วนะคะ เดี๋ยวไปอ่านหนังสือแล้วเข้านอนกันค่ะ ง่วงนอนแล้วอายุหวานหน่อยเร็ว ใจ
She's still home.
Yeah. อยู่ข้างในประตู เปิดดูสิคะ เปิดดูว้าว อะไรเอ่ยอยู่ในตู้นาฬิกาคะ เปิดได้ไหมเอ่ย อะไรเอ่ย ว้าว อ้าว อะไรอยู่ใต้บันไดคะ โอ้โห โอ้
Un genre de jeu.
อุ้ยเบบี
Oh, c'est une bonne nouvelle.
ลูกสาวค่ะ พอเอาลงเตียงนะคะ นี่เลย หลับแล้วค่ะ หลับปุ้ยเลยค่ะ เฮ้ย โอ้โห ช่วยค่ะเล็ก
Très bien.
เอ้เบี่ยง
Toi?
บุ๋ย ช่วยกันค่ะ สองพ่อลูก พี่ชายครับ โอเคไหมครับ
โอเคครับ
โอเคครับเอ้ย
C'est comme ça.
ผู้หญิงอยู่นิ่งๆสวยๆก็พอ
อันนี้ผู้หญิงอยู่นิ่งๆสวยๆไป
Maman, hein?
อืด อุ้ย
Euh, le cadeau à Amelia soit dans, dans la prochaine vidéo, dans cette vidéo.
อุ้ยอุ้ยอุ้ยพอเชิญวิดีโอ
Prochaine vidéo.
ลูกชายถามว่า ของขวัญน้องอเมเลียจะแกะเลยไหมหรือว่า วิดีโอหน้าค่ะ ก็เลยต้องเดี๋ยวเป็นวิดีโอหน้าค่ะ ให้น้องมาแกะเพราะว่าตอนนี้เข้านอนไปแล้วค่ะ เค้กลูกสาว <laughs> ยังไม่ได้ทานเลยค่ะ ต้องทานคุณลีทำไอ้นี่มาให้ กาแฟค่ะ กาแฟดำ Merci beaucoup mon amour pour la coffee
Bienvenue.
<laughs> อืม
ช็อกโกแลตไปไหนล่ะครับแม่
เอาแม่เอาใส่กล่องไว้แล้วอะครับ กำลังล้างจานอยู่ค่ะ ไงวันนี้
อืม
ซื้อซื้อซื้ออะไรให้น้องอะซื้อของขวัญอะไรให้น้องแม่ยังไม่ทราบเลยหนูยังไม่ทราบเลยนะคะ ว่าเขาสั่งอะไรมาให้น้อง
ไม่บอกครับ
ขอบคุณมากเลยนะคะ ขอบคุณเดี๋ยวไหว้ก่อนค่ะไหว้ขอบคุณ ขอบคุณมากเลยนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจเลยค่ะที่ ยังไงอะติดตามชมวิดีโอใช่ไหมคะแล้วก็ส่งคอมเมนต์เข้ามานะคะ
ครับ
ลูกชายนะคะก็คือช่วยแม่นุชอ่านทุกๆคอมเมนต์เลยค่ะ แล้วก็แบบยังไงคะมีแต่แบบแม่ครับทำไมมีแต่คอมเมนต์น่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยใช่ไหมแล้วก็เยอะค่ะหลายๆคอมเมนต์เลยที่ลูกชายนะคะ ตอบกลับไปเองค่ะว่าขอบคุณครับผมขอบคุณครับแล้ว
กับบักจิมพี่ครบหนึ่งขวบแล้ว
บักจิมพี่ เรียกน้องว่าบักเขาอะเรียกน้องว่าบักจิ๋มมาตั้งแต่แรกๆแล้วค่ะ เพราะว่าโตขึ้นแม่นุชก็เลยบอกว่าอย่าเรียกน้องบักจิ๋มเลยเรียกอเมเลียดีกว่าเรียกน้องอเมเลีย โอเคค่ะวิดีโอนี้ไปแล้วค่ะ แล้วก็ลูกสาวหลับปุ๋ยเลยค่ะ ไม่ตื่นเลยค่ะ พอเอาลงเตียงอย่างที่บอกค่ะหลับเลยวิดีโอหน้ากลับมาเจอกันใหม่นะคะ ตอนนี้ป๊าป๊าทำอะไรอยู่ลูก
ป๊าป๊าน่าจะคุยโทรศัพท์อยู่ครับ
ฮะ คุยโทรศัพท์อยู่เหมือนจะ ลุกลุก <laughs> เหมือนจะกำลังจะคุยโทรศัพท์ค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวก็มีคอมเมนต์อะไรก็เหมือนเดิมนะคะ คือยังไง
คอมเมนต์ไว้ด้านล่างครับ
คอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะคะ เหมือนจะง่วงๆเหมือนน้องเลยเนี่ย ง่วงหรือเปล่าครับ
ง่วงครับ
ง่วงครับ ปกตินอนกี่โมงอ่านอนกี่โมงปกติอ่าน่า
สี่ทุ่มห้าทุ่ม
สี่ทุ่มอ้าวสี่ทุ่มมองกล้องด้วยครับสี่ทุ่มจริงเปล่าครับ <laughs> วิดีโอนี้ไปแล้วค่ะ แล้วก็เดี๋ยววิดีโอหน้ามาเจอกันใหม่ค่ะ ถ้ามีคอมเมนต์อะไรก็อย่างที่บอกนะคะ ที่ลีโอบอกค่ะ คอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้นะคะ ก็เดี๋ยวลีโอนาร์โดอ่านทุกคอมเมนต์เหมือนกันค่ะ แล้วก็มีแปลให้ป๊าป๊าฟังด้วยใช่ไหมครับ
ครับ
คุณลีก็ชอบถามเลยค่ะว่าเขาพูดว่าอะไรบ้างอะไรเงี้ยค่ะลีโอนาร์โดก็จะเป็นแผนกแปลค่ะ ส่วนนุชก็มีแปลให้ฟังบ้างนะคะ แต่ถ้าจะให้รู้เรื่องทุกประโยคเลยเนี่ยก็นี่ค่ะยกให้พี่ชายเลยค่ะ โอเคค่ะ ไปแล้วค่ะ แล้วก็อย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ วิดีโอหน้ามาเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้โหแทบตักแทบตัก